สวัสดีครับพบกับจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ ไปแปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมเนาะงานบิว อันนี้ก็
ไม่จะรู้กันแหละ
ได้เห็นในช่อง ของพ่อเอกไปบ้างนะครับผมเนาะ
พอดี กินรถตู้มาก็
แล้วก็นี่ครับผม
นะ
คน อีกคนนึงรักนี้เจ้าไปเนาะเอาไปใส่
นี่ครับผม
เบียร์
แม่ สำคัญแห่งสัตว์
ลูกพี่ไปซื้อเบียร์
อ๋อ
ซื้อเบียร์สร้างหินข้างหลัง
<laughs>
ทีมงานด้วยกันเหรอ
อ๋อ
ทีมงานเดียวกันเนาะ ยังมาเอาไว้
ทีมงานด้วยกัน
นี่ครับผม สวยครับผม นี่ยังไม่สมบูรณ์นะครับประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ
ดูห้องนี้
ยังเลือกเก็บรายละเอียดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สวยครับ สวยงามสวยงาม นี่
เปิดกระจก
โอ
ลมพอ้
สวย
ใส่ที่นอนสูงๆเนาะ ใส่ที่นอนแบบสูงๆสองชั้น นอนพอดี
นี่ตัวน้องนี่ก็ที่ช่วยนะครับผมเนาะ นี่ครับผม เอฟ ซี เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับผมหัวหน้าผู้รับเหมาให้ถ่ายได้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้เห็นในจองกล้องของเอกไปบางมั่งบางแล้วนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จัดเต็มไปเลยครับทีนี้ นี่บิวออกมาแล้ว นี่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ ยังเรียกเก็บรายละเอียด อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสมบูรณ์ครับผม โอ้ ห้องนี้เป็นห้องที่สีชอบมากๆมีชอบสีแบบนี้
สวยค่ะเงาเงา
นี่
นี่เป็นตู้
อืม นี่งานเบลทั้งหมดนะครับผมนะ ไม่ได้สั่ง มายกมาตั้งนะครับนี่บิวหมดเลยนะครับผมสั่งตู้สั่งอะไรนะครับ นี่
โต๊ะ แบบนี้ค่ะ วิวหลังบ้านคุณโตโต้
สวยครับ
โบโดเล่นอยู่พุ่น ปกติโตจะมาจากบ้านหลังบ้าน
อันนี้เป็นหิ้งปลานะครับตัวนี้สวยงามครับ สุดยอด สวยครับผมนี่คือหิ้งพระทำได้ สวยจังครับ เด็ด นี่บันไดที่ตามมานะครับผมเนาะ แต่ก็ มี เอฟ ซี ตามมาว่าติดราวไม่ติดนะครับผมเนาะนี่ก็ ติดระยะจอได้เรียบร้อยแล้วนะ แต่จะติดเป็นเลสหรือเป็นแบบไหนเป็นไม้แบบไหนเดี๋ยวค่อยว่าน่าจะเป็นไม้ครับผมเพราะตัวปูมันเป็นไม้ นี่เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ครัว โอ้ ยัง ยังไม่เสร็จนะครับผมนะ นี่คือ ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกนะครับผมเนาะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทีนะครับแต่ช่วยครับผม ดำแอฟริกา ตัดกันช่วยพอดีเลยครับ ดอดอดอ สุดๆครับสวย นี่ครับจากห้องครัวนะครับเดินกันมา ชึบ
ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลุงหลังบ้านนี้ด้วย วันนะคะเข้างานที่หลังบ้านค่ะ ก็นั่งเบิ่งอยู่ค่ะ นั่งเบิ่ง เบิ่งโฆษณาอยู่โฆษณาให้งานอยู่ค่ะขอบคุณความรักแรงใจสุขคนขอบคุณ เอฟ ซี ช่าง เอฟ ซี จานแดง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
นี่แล้วก็เดินออกมาหลังบ้านนะครับผมเนาะ แล้วเราก็จะปิดป้องกันเด็กๆขึ้นมานะครับ
หลายเดือนอยู่
นี่
ถ้าแม่นเฮ็ดจริงๆก็คือสิบ่หลาย
อืม
คือเฮ็ดงานตรงๆมันก็เข้าเฮ็ดเขาเจ้า
นี่
แล่นแต่นั้นนี่
เราก็จะลงอันนี้บันไดขึ้น จันนะครับผมนะ อันนี้ก็เดินลงห้องครัวครับผม อืม อืม เราก็จะปิดหน้าต่างไว้ จึ๊บ อืม อ่านี่ออกหลังบ้านห้องครัวนะครับ แล้วเราก็จะปิดประตูไว้ อ่า
พูดข้างในบ่
ใช่ นี่ เหลือเก็บอีกสักวันจ้างหรือครึ่งวันเสร็จ พรุ่งนี้อีกวัน
เต็มวันนะครับ
เต็มวันนะเนาะ อืม อืมครับ จบภารกิจไปหนึ่งวันครับผมเก็บงานบิ้วนะครับผมแล้วก็เคาน์เตอร์ห้องครัว ไกลแล้วครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม มีความคืบหน้าวันนี้จะอัปเดตให้ดูอีกสักทีนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอิงนะครับปานางประวันทีมหลังบ้านแล้วก็บ่าวโทนครับทองพูนแม่น้อยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม นี่ช่างก็เดินทางกลับนะครับพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ